ลูกฉันเป็นไงบ้างอะ
ก็กำลังหลับอยู่อะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเลยอะ แล้วอากังอะ
อยู่ในห้องน้ำ
นี่เป็นไงบ้าง
ไม่ยอมกินอะไรเลยขอกินแต่เหล้า
อ้ว่านะให้อีรีบออกมาดีกว่าเพราะว่าอ้วนไอ้หมาแม่งบอกว่าวังเนี้ยนะอาหวังนักคงมาเล่นไพ่นะ
ตายจริง พี่เดือนพี่เดือนจ๊ะ ท่านชายใกล้จะมาถึงแล้วนะจ๊ะ
โอ๊ย ตายแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้วจ้า เป็นไง พี่สวยหรือยัง
วันนี้พี่สวยมากจ้ะ นี่น้องเก็บของไว้พี่เรียบร้อยแล้วจ้ะ น้องว่าพี่ออกไปนั่งเล่นที่มุมนั่งเล่นข้างนอกดีกว่านะจ๊ะ
หรอ
น้องว่าในนี้มันอุดอู้จ้ะ
นั่งสินะอากังนะโอ้ว่าหรือออกไปรอข้างนอกดีกว่านะ
ดีเหมือนกัน
ไปไป
ไปจ้ะ พี่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะพี่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ กลัวน้องเองจ้ะเอาหัวปิดม่านสิเอาหัว ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะไม่ต้องกลัวจ้ะไม่ต้องกลัว
มา
นั่ง เฮ้ยนั่งเลยนั่งเลยตามสบาย แจกเลยหรือแจกไพ่เลยอาโจลินเหล้า
มา นี่เฮียบิ๊กเขาหายไปไหนเนี่ย
ไม่มาก็ไม่เห็นเป็นไรเราเล่นอยู่แค่นี้ก็ได้
อ้วนยังเมาค้างอยู่เลยอ่ะแต่ก๊อตแม่มันใช้ซางไปหน่อยดิวะเอา
แจกต่อเลยเว้ย
ว่าเคยคิดนะว่าไอ้พวกผู้ชายเนี่ยมันหน้าด้างเหมือนหิงนะ แต่ไม่มีผู้ชายคงไหนที่มันจะโสโครกใจพวกนี้หรอกสกปรกเหมืองหมูเหมืองหมายิ่งกว่า
เอาหัว เรื่องอะไรของเรื่องวะ
ว่าก็เป็นของอ้วนอย่างเงี้ยเอาหว่อง
พี่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ พี่ไม่ต้องกลัวจ้ะ
นี่มันอะไรกันอะฉันอยู่ที่ไหนอะ
เบาๆจ้ะพี่เดือน
ไหน
เบาๆจ้ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะ อะไรกันทำไมที่นี่มันสกปรกอย่างเงี้ย
นี่อากังวังเนี้ยนะโอ้ว่าหรือแต่งตัวสวยมากเลยนะ หรือจะไปเที่ยวใช่ไหมโอ้รู้นะโอ้ละอิจฉาลือจริงๆนะ
จ้าจ้า
เสียงระฆังจากพระปฐมเจดีย์ เป็นสิ่งเดียวที่ผ่องแผ้วและสูงค่าจริงๆ ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมจะไปแล้ว
นี่เฮ้ยเดี๋ยวอีก็ไปก่อนที่พวกนั้นจะมาหรอก
แต่ พี่ไม่เดินผ่านไอ้คนพวกนั้นนะ
นั่งลงก่อนสิจ๊ะ
เออลืมนั่ง
เอ้าเฮียมิตร เล่นไพ่ดีกว่าเฮีย
เฮียกินเหล้ากินเหล้า
ครบขาพอดีเฮียมาเล่นไพ่กันดีกว่าปะ
ว่าไม่เล่นอ่ะ เมากันแต่เช้าเลยเหรอ
ฉันได้กลิ่นทะเล ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะไปทะเล ฉันจะตายในทะเลท่ามกลางแสงแดดที่แผดจ้า ฉันจะจมดิ่งลงไปในคลื่นน้ำสีฟ้า
คงมากันแล้ว
อะไรกันเหรอ
แล้วว่าไปรู้ก่อนนะว่าใครมานะ อยู่นี่นะ
ท่านชาย ท่านชาย
อาการมีคงมาหาเรือ
ท่านชายเป็นประชาใช่ไหม
คงใช่อ่ะ
ตายแล้วแต่ตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมนะน้อง
บอกให้เขาก็รอก่อนสิ
อีรออยู่หน้าบ้านนะตองเนี่ย
อี พวกไหนอ่ะ
มีผู้หญิงมาด้วยคงนึงอ่ะ
อุ๊ย ถ้าอย่างนั้นคงไม่ใช่พวกท่านชายเป็นประชาหรอกนี่เธอดูซิว่าเขาแต่งตัวกันยังไงอ่ะ
ก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดา
พี่เดือนออกไปรอข้างนอกก่อนนะจ๊ะ
พี่ต้องเดินผ่านห้องนั้นด้วยหรอ
ไม่เป็นไรจ้ะน้องเดินไปเป็นเพื่อนพี่เองนะจ๊ะพี่ไม่ต้องกลัวจ้ะ
เดี๋ยว พี่ดูดีหรือยัง
พี่สวยแล้วจ้ะ
นี่ เรือสวยสุดแล้วนะ เรือสวยมากด้วยไปเถอะไป
ไม่ต้องลุกแล้วนะคะ ฉันขอผ่านแป๊บเดียวค่ะ
สวัสดีครับ
คุณไม่ใช่ท่านชายเปรมประชา คุณไม่ใช่ท่านชายเปรมประชา ฉันไม่รู้จักคุณ ฉันไม่รู้จักคุณ
ลืมอะไรอ่ะ
ลืมกระบังหน้า
เดี๋ยวฉันไปเอามาให้เอง
ไม่ต้องนะฉันจำแกได้แล้วแก
อันนี้ใช่ไหม
พี่เดือนจ๋าเอาหัวช่วยหน่อยนะ พี่เดือนจ๋า พี่เดือน พี่เดือน
ไม่ต้องค่ะหมอเดี๋ยวฉันตามไปเอง
ตามพี่ไปสิหมอ
จับให้ได้นะ
พี่เดือนจ๋า
เอาละทุกคนไม่ต้อง
หยุดนะกัลยาณีหยุดนะบอกให้หยุด
นั่นจะทำอะไรพี่เดือนอะ อย่าให้พี่ฉันเจ็บนะ
ไม่ควรทำแบบนี้เลยน่าจะบอกให้อีเขารู้ตัวซะก่อนนะ
ไอ้ว่อง เพราะมึงคนเดียว มึงขอเนี่ย
ต้องตัดเล็บให้สั้น แล้วต้องใส่แจ็คเก็ตไหมคะหมอ
ไม่ต้องหรอกถ้าไม่จำเป็น ถอยไปก่อน
ไม่ทำอะไรพี่เดือนนะ
คุณกัลยาณี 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 คุณกัลยาณี
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ดิฉันมักไว้ใจคนแปลกหน้าที่เมตตาดิฉันเสมอ
พี่เดือน พี่เดือนจ้า พี่เดือน พี่เดือน พี่เดือนจ้า พี่เดือน พี่เดือนจ้าพี่เดือน พี่เดือน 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 พี่เดือน
ดาว ดาวเดี๋ยวฟังฉันก่อนสิดาว
ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้เธออีก จำไว้
ดาว ดาว ฟังฉันก่อนสิ ดาว
ไป